สวัสดีครับ ผมหนุ่มนะครับ Energy DD นะครับ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ ค่า FT ที่ขึ้นนะครับ ว่าขึ้นบ้านเท่าไหร่ ขึ้นโรงงานเท่าไหร่ เดี๋ยวมาติดตามกันครับ สวัสดีครับ เรื่องค่า FT ของบ้านนะครับณตอนนี้เนี่ยจะประกาศที่มาใหม่เนี่ยตั้งแต่เดือนมกราเริ่มแล้วนะครับถึงเมษานะครับค่า FT ของบ้านจะอยู่ที่ 93.43 สตางค์ต่อหน่วยนะครับส่วน ที่ไม่ใช่บ้านเป็นโรงงานนะครับจะอยู่ที่บาท55 สตางค์ต่อหน่วยยังไม่รวมแวตนะครับอันนี้คือของโรงงานเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้เดือนธันวา ยังเป็น 94 93.4 ตี 94 แล้วกันเลขกลมๆทั้งบ้านทั้งโรงงานแต่ตอนนี้เนี่ยพอมาปรับเป็น บ้าน 94 93.43 เนี่ยนะครับแล้วก็โรงงานเป็น 154 เนี่ย.92 เนี่ย คราวนี้โรงงานค่าไฟจะกระโดดขึ้น ค่า FT ขึ้นอย่างเดียวก็ 5-60% แล้วของจากเดิมเพราะฉะนั้น ค่าไฟโรงงานก็จะกระโดดขึ้นตามไม่ต้องตกใจนะครับว่าเอ้ยทำไมมิเตอร์เสียหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับมันเป็นการปรับค่าเขาอ้างว่า ตัวก๊าซธรรมชาติเชื้อเพลิงที่เขาใช้ในการผลิตไฟอะไรเงี้ยมันต้นทุนมันสูงขึ้นนะครับอันนี้แค่ถึงเมษาแต่ไม่รู้ว่าหลังเมษาเนี่ยมันจะดิ่งลงไหมหรือจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอันนั้นเดี๋ยวมาติดตามกันก็คือหลังจากที่ค่า FT ประกาศปั๊บเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยผมจะติดบ้านอย่างเดียวเลยวันละหลังวันละหลังวันละหลังโดยเฉลี่ยนะครับตอนนี้กลายเป็นออฟฟิศหรือโรงงานติดต่อเข้ามาเยอะแล้วก็ผมก็ไล่ติดออฟฟิศโรงงาน 20K 40K 100K 200K อะไรอย่างเงี้ยก็ไล่ติดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าต้นทุนหลังบ้านเขาสูงขึ้นนะครับมันทำให้ค่าใช้จ่ายเขาสูงขึ้นเพราะฉะนั้นอยากแนะนำอย่างนี้อย่าไปคิดว่า คุณมีเงินเก็บแล้วคุณอุ่นใจฝากอยู่กับแบงก์อย่าลืมนะครับเงิน1ล้านดอกเบี้ยคุณ 0.25 แต่อัตราเงินเฟ้อ 3% นะครับเท่ากับคุณติดลบปีละ 2.76 2.75 แนะนำให้ลูกค้ามองว่าเราเอาเงินฝากมาต่อยอดธุรกิจดีกว่านะครับสมมุติลงทุนล้านหนึ่งค่าไฟลดไป 20,000 10 เดือน 200,000 แล้วนะ เพราะฉะนั้น12 เดือนเนี่ยคุณล่อเข้าไป 240,000 นั่นคือดอกเบี้ยที่คุณได้จากเงินที่คุณเก็บ ของก็ยังอยู่บนหลังคาคุณนะครับย้ำนะครับว่าให้คิดแนวนี้อย่าไปคิดว่าเอ้ยกี่ปีคืนทุนผมเวลาพวกท่านถอยรถกันลูกค้าถอยรถกันผมไม่เห็นจะพูดเลยว่าเอ้ย 4 ปีคืนทุนผ่อนหมด 4 ปี แต่ทำไมไม่ยอมเอาสิ่งที่คุณประหยัดค่าไฟตรงนี้มันหักค่าใช้จ่ายรูปแบบบริษัทได้มีเงินเหลือแล้วยังได้เงินกลับมากลางวันใช้แอร์ไฟแอร์ฟรีอีกใช้ไฟฟรีอีกเพราะฉะนั้นแนะนำว่า ลองเปลี่ยนแนวคิดดูลองเปิดใจระบบโซลาร์เซลล์ถ้ามันทำไม่ได้จริงเขาไม่ทำกันทั่วโลกนะครับประเทศไทยตอนนี้บูมคนหันมาทำกันเยอะเพราะฉะนั้นคนที่ติดตั้งก็เลือกที่มันมีคุณภาพส่วนคนที่อยากจะติดตั้ง ก็เอามาตรฐานของอุปกรณ์ตั้งนะครับเวลาคุณซื้อรถคุณยังดูตัวถูกตัวแพงเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะซื้ออุปกรณ์คุณเอาตัวมาตรฐานราคาอุปกรณ์เนี่ยเอาอุปกรณ์มาตรฐานดีๆเนี่ยตั้งเรื่องราคาไว้ที่หลังถ้าคุณได้ของที่ดีราคามันแพงคุณก็ต่อราคา แต่ไม่ใช่คุณจะบอกเอ้ยเอาราคาตั้งเอาราคาถูกตั้งคุณจะได้อุปกรณ์ที่ถูกแล้วมีปัญหาแล้วก็ไปไล่แก้งานกันที่หลังเนี่ยมันปวดหัวแล้วระบบโซลาร์เซลล์ก็กลายมาพูดกันว่าเอ้ยมันใช้ไม่ได้จริงใช้ไม่ได้จริงมันก็เลยทำให้เป็นค่าความคิดที่ผิดๆเพราะฉะนั้นอยากจะให้ลูกค้าลองกลับไปมองใหม่นะครับแล้วก็ลองรีบดูใครที่ ตั้งตัวทันรีบทำก่อนก็ประหยัดก่อน แนะนำอย่างนั้นมากกว่าขอบคุณครับ สุดท้ายนะครับฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรก็แล้วแต่นะครับในช่องทางต่างๆนะครับหรือมีอะไรสอบถามก็สอบถามแนะนำติชมกันเข้ามาได้ขอบคุณครับ